ลามีน ยามาล จากเด็กน้อยในโมลเล็ต ถึงเจ้าของคฤหาสน์ 418 ล้านยูโรของปีเก้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องราวสุดอบอุ่นใจ ของดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในโลกฟุตบอลตอนนี้ ลามีน ยามาล ปีกซ้ายมหัศจรรย์แห่งบาร์เซโลนา เพียงอายุ 18 ปี แต่เขากลายเป็นเจ้าของคฤหาสน์สุดหรู มูลค่ากว่า 11 ล้านยูโร หรือราว 418 ล้านบาท ที่เคยเป็นบ้านของตำนานกองหลัง เคราด ปีเก้เลยทีเดียว บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านสุดหรูซิอูตัด เดียโกนาหนึ่งในพื้นที่ที่แพงที่สุดของเมืองบาร์เซโลนา รายล้อมไปด้วยบ้านของเหล่าซูเปอร์สตาร์ ทั้ง โรนัน อาราโฮ อเลคานโดน บันเด และตำนานอย่าง อันเดรส อิเนียตา แต่กว่าที่เด็กหนุ่มคนนี้จะมาถึงจุดนี้ได้ เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ ลามีน ยามาล เกิดเมื่อปี 2007 ในครอบครัวเชื้อสายโมร็อกโกกินี ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ชื่อว่า โมเลต เดน บาเยต ชีวิตวัยเด็กของเขาเรียบง่ายมาก คุณพ่อทำงานหนักเพื่อดูแลครอบครัว ส่วนคุณแม่คอยผลักดันลูกชายให้ทำในสิ่งที่รัก ตั้งแต่ยังเล็ก ยามาลรักฟุตบอลสุดหัวใจ เขามักจะออกไปเตะบอลกับเพื่อนๆตามสนามหญ้าเล็กๆแถวบ้าน โดยใช้ลูกบอลที่เย็บเองจากเศษผ้า เพราะครอบครัวไม่สามารถซื้อของใหม่ได้บ่อย พรสวรรค์ของเขาโดดเด่นเกินวัย อายุเพียง 7 ขวบ ก็ถูกแมวมองของบาร์เซโลนาดึงเข้าสู่ศูนย์ฝึกลา มาเซียอันเลื่องชื่อ ที่นั่น เขาต้องเผชิญทั้งความกดดัน ความเหงา และการฝึกซ้อมที่เข้มข้น แต่ยามาลไม่เคยยอมแพ้ เขาเชื่อเสมอว่าฟุตบอลจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวของเขาได้ เมื่ออายุเพียง 15 ปี เขาทำลายสถิติกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนา ที่ได้ลงเล่นในลาลิกา และในปีถัดมา ก็กลายเป็นดาวรุ่งที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามอง ทุกครั้งที่ได้ลงสนาม เขาไม่เพียงแต่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อครอบครัว เพื่อความฝันของเด็กชายคนหนึ่งที่เคยเตะบอลกลางลานดิน และวันนี้ เด็กชายคนนั้น ได้เติบโตขึ้นเป็นดาวแห่งอนาคตของบาร์เซโลนา พร้อมทั้งซื้อคฤหาสน์หรูหลังเดียวกับที่ไอดอลรุ่นพี่ ปีเก้ เคยอาศัยอยู่ ภายในคฤหาสน์แห่งนี้ มีทุกสิ่งที่สะท้อนถึงความสำเร็จของเขา ทั้งห้องนอน 6 ห้องสระว่ายน้ำ2สระ ทั้งในร่มและกลางแจ้ง ยิมส่วนตัว ห้องสมุด และสตูดิโอบันทึกเสียงที่เคยเป็นของชากิราอดีตภรรยาของปีเก้ ยามาลมีแผนจะปรับปรุงคฤหาสน์ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์นักฟุตบอลอาชีพ เพิ่มฟิตเนสครบวงจร ห้องกายภาพบำบัด ระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง สนามฟุตบอลขนาดเล็ก และสนามปาเดนสำหรับพักผ่อน จากเด็กชายในบ้านเล็กๆ สู่เจ้าของคฤหาสน์หรูใจกลางบาร์เซโลนา ลามีน ยามาล คือแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ทั่วโลก ว่าความฝันจะไม่มีวันไกลเกินเอื้อม ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้อีกค่ะ